10 พระนางซีรีส์ดวงใจเทวพรหมกลับมารวมตัวแบบ full team สวยหล่อระดับพรีเมียม กลัฟ คณาวุฒิ จีน่า ญีนา ไมกี้ ปณิธาน ญดา นริลญา เทศน์ ไมรอน อุ้ม อิษยา กองทัพ พีค มิ้นท์รันรวี เก้า นพเก้า และพีพีปุณปรีดี ถ่ายปฏิทินช่อง 3 ปี 2567 เดือนพฤษภาคม ทั้ง 5 คู่มาใน costume สีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง สาวๆ แอบเซ็กซี่กับเดรส see-through หวานซ่อนเปรี้ยว หนุ่มๆ สวมสูทสีขาวหล่อสะอาดชวนหลงรัก หน้ากล้องโพสหน้านิ่งทำใจสั่น แต่พอสั่ง cut ทีมงานแอบปวดหัวกับความแสบซน ทั้ง 10 จอไม่หยุดด้วยความคิดถึงกัน โดยญดาไมกี้ เทศเก้ามาประเดิมถ่ายปฏิทินช่อง 3 ครั้งแรก โชว์ความพริ้วได้โล เคมี friendship เข้ากับเพื่อนๆสุดๆ สัมผัสได้ถึงความสดใสความสุขและมิตรภาพดีๆ ตรงตามธีมเป๊ะ ใครเป็นเจ้าของปฏิทินปีนี้ เรียกได้ว่าเกินคุ้ม เพราะเดือนนี้เป็นการรวมตัวนักแสดงช่อง 3 ไว้เยอะที่สุดเท่าที่เคยถ่ายมา ดาวน์โหลดปฏิทินออนไลน์ได้ทาง3 plus ค่ะ
เรามาในธีมสีขาวล้วนเนาะเป็นแบบสดใสมาก
ไม่ใช่แม่ชีนะคะทุกคนไม่ได้มีความสดใสอย่างเดียว เซ็กซี่ด้วย
ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ชอบธีมในครั้งนี้มากๆเลย สวยหล่อกันทุกคนเลยค่ะ
มันถ่ายรูปครอบครัวเหมือนกัน <laughs> มีความแบบน่ารักอบอุ่นดีค่ะ
หนุ่มๆก็จะมาในธีมทั้งความสดใสแล้วก็ความซน
วันนี้ทุกคนมี energy กันล้นทุกคน
เราเตรียมตัวยังไงหรอ ตัดเล็บ 2 ชั่วโมงครับ
ก็ดีใจที่ได้มาถ่ายปฏิทินกับพี่ๆทุกคนนะครับ คนเยอะดีครับผม
เดือนของเรานี่เรียกได้ว่าพิเศษที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าใช้นักแสดงเปลืองมาก
ฝากปฏิทินเดือนพฤษภาคมด้วยนะคะ ก็จะเห็นความสดใสความน่ารักของพวกเรา 10 คนนะคะ ฝากละครดวงใจเทวพรหมด้วยในตัวเลยค่ะ